ในที่สุดก็กลับมาวิ่งแล้วนะครับผมขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะครับกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นะฮะ ขบวนนี้กลายเป็นขบวนสุดท้ายของสายเหนือในวันนี้นะครับผม ก็เพิ่งกลับมาวิ่งได้วัน2วันนะฮะ ก็เลยมาถ่ายสักหน่อยนะครับผม ส่วนขบวนที่ 51 นั้นก็ยังงดอยู่นะครับผมยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมานะฮะก็เรายังรอกันต่อไปนะครับผมเที่ยว4 ทุ่ม ก็หรือขบวนนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายของสายเหนือจริงๆ รถด่วนพิเศษขบวนที่ 13 นะครับผมกรุงเทพปลายทางเชียงใหม่นะฮะ กำหนดเวลาออกนะครับ 19:35 นาทีนะฮะจากสถานีกรุงเทพนะครับผม ได้สัญญาณออกจากสถานีกรุงเทพแล้วนะครับผม ก็พ่วงบชสชั้น 3 ไปด้วยนะครับผม ตู้สุดท้ายนะฮะตู้นอนชั้น 1